สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับผมโอ้โหขออภัยฮะหายไปนานหลายวันนะครับผมกับช่องเซียนบูมบอลเต็งครับพอดีว่าผมเป็นโควิดนะฮะแล้วก็หลังจากโควิดหายเสร็จนี่โอ้โหไออยู่ประมาณ สามสี่ วันนะครับเอาตรงๆนะตอนนี้นี่ผมก็ยังเหนื่อยง่ายอยู่นะปอดยังไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่ครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าพอพอจะไหวแล้วล่ะก็เลยขออนุญาตกลับมาเริ่มทำคลิปนับตั้งแต่วันนี้ไปแล้วกันนะฮะถือเป็นการเริ่มต้นที่ดีก็เข้าเดือนสิงหาคมเดือนใหม่ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับเพิ่งเข้ามาครั้งแรกผมก็ฝากกดติดตามกด subscribe กันไว้หน่อยละกันนะครับผมปุ่ม subscribe อยู่ด้านล่างใกล้ๆนี่เองนะครับแล้วก็ที่อยากจะฝากจริงๆเลยถึงแม้ว่าผมจะเป็นโควิดในช่วงที่ผ่านมาครับแต่ว่าทีเด็ดใน ไลน์ แอด แอดบอมแปดสิบแปดของผมเนี่ยยังทำงานอย่างต่อเนื่องนะบอกเลยว่าไม่ได้ให้ทุกวันอาจจะให้วันเว้นวันเพราะช่วงนี้บอลมันไม่ค่อยน่าสนใจแต่ให้แล้วนี่เข้าทุกคู่นะครับผมนี่เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งนะสำหรับ ในส่วนของ ไลน์ แอดนะครับใครที่อยากจะเป็นเพื่อนผมนะครับอยากจะได้รับทีเด็ดดีๆแบบนี้กับผมก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกได้ละกันและที่สำคัญนะครับนอกจากคุณจะได้ทีเด็ดรายวันจาก ไลน์ แอดของผมแล้วนะฮะยังมีสิทธิ์ที่จะร่วมกิจกรรมชิงเงินหมื่นกับผมทุกคลิปด้วยนะครับผมกติกาเป็นยังไงเดี๋ยวรอฟังท้ายคลิปแล้วกันนะส่วนฟุตบอลวันนี้นะครับผมผมขอมุ่งเน้นนะฮะไปที่กีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสกันก่อนละกันเนาะเพราะว่าบอลลีกมันก็ส่วนใหญ่เป็นลีกยิบลีกย่อยนะครับผมเอาเป็นว่าไปดูกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติกันหน่อยละกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยฟุตบอลโอลิมปิกนะฮะผมในส่วนของฟุตบอลชายนะฮะก็เข้ามาถึงรอบ quarter final หรือว่ารอบแปดทีมสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับคืนนี้ก็เตะกันสี่คู่ครบครบเลยนะครับผมสองทุ่มคู่หนึ่งสี่ทุ่มคู่หนึ่งเที่ยงคืนคู่หนึ่งตีสองคู่หนึ่งครับไล่เรียงกันไปเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาช่วยกันวิเคราะห์แล้วกันนะฮะว่าตัวไหนน่าลงทุนหรือไม่อย่างไรกันบ้างนะครับสี่คู่นี้จัดกันไปนะฮะไป งั้นผมขอไล่เรียงตามเวลาไปแล้วกันนะครับเริ่มจากคู่ที่เตะเร็วสุดก่อนแล้วกันเนาะเวลาสองทุ่มตรงนะฮะก็เป็นทีมชาติโมร็อกโกครับจะเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกานะฮะซึ่งรอบที่ผ่านมาครับในรอบแบ่งกลุ่มนะฮะโมร็อกโกเนี่ยพวกเขาเป็นแชมป์กลุ่มด้วยนะครับผมในกลุ่ม บี นะครับจากการชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งเกมนะครับนี่เข้ารอบมานี่เหนือกว่าอาร์เจนตินาด้วยนะกลายเป็นอาร์เจนเนี่ยตกไปที่สองแทนนะครับผลงานในรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมโมร็อกโกมีเฉือนชนะอาร์เจนตินา สองหนึ่ง ครับแพ้ยูเครน หนึ่งสอง แล้วก็ตามด้วยแมตช์ส่งท้ายนะครับผมพวกเขาถล่มเอาชนะอิรักไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาครับพวกเขาเข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่ม เอ นะครับผมผลงานเนี่ยคือชนะสองแพ้หนึ่งเหมือนกันนะครับเปิดสนามมาเนี่ยแพ้ฝรั่งเศสไปก่อนเลยเจ้าภาพนะฮะศูนย์ต่อสามแต่สองนัดที่เหลือก็ระเบิดฟอร์มเยี่ยมครับผมเอาชนะนิวซีแลนด์สี่ประตูต่อหนึ่งตามด้วยถล่มเอาชนะกินีไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับผมแต่ว่าฝรั่งเศสผลงานดีกว่าครับสหรัฐก็เลยเข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่มนั่นเองนะฮะซึ่งการเจอกันครับในระดับโอลิมปิกไม่น่าเชื่อนะครับโมร็อกโกกับอเมริกาเคยเจอกันแล้วครั้งหนึ่งครับแต่เกิดขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับผมนานมากครับซึ่งครั้งนั้นก็เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับคงเอามาวัดอะไรไม่ได้หรอกเพราะว่าเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นมาหกสิบกว่าปีแล้วนะครับผมนักเตะในยุคนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะหลงเหลือชีวิตรอดอยู่ไม่ถึงครึ่งนะฮะเอาเป็นว่าเราพูดถึงฟอร์มการเล่นแล้วก็ตัวนักเตะที่เอามาเล่นในรายการนี้ดีกว่าครับเริ่มจากทางฝั่งโมร็อกโกก่อนเลยนะครับคือค่อนข้างจะเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าโมร็อกโกเนี่ยเน้นกับกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้มากนะครับตัวที่ได้โควต้าอายุเกินเข้ามาเล่นครับผมมีอัฟรามฮากิมีนะครับผมแบ็คขวาจากเปแอสเชด้วยนะฮะซึ่งก็เล่นได้โดดเด่นแล้วก็เป็น Man of the Match ในแมตช์ล่าสุดที่ชนะอิรักด้วยขณะที่ตัวอายุเกินอีกหนึ่งตัวครับผมก็คือโซเฟียนราฮีมีนะครับผมกองหน้าจากสโมสรอาร์อินนะครับในอาหรับซึ่งเจ้าตัวถึงแม้ว่าจะเล่นในอาหรับนะครับแต่อยากจะบอกว่าเป็นนักเตะตัวหลักนะฮะผมของทีมชาติโมร็อกโกเลยนะครับแม้กระทั่งในชุดใหญ่เนี่ยก็ถือว่าได้ลงสนามค่อนข้างบ่อยเลยขณะที่ตัวอื่นๆครับที่เป็นนักเตะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนี่ก็ไม่ใช่กระจอกงอกง่อยครับดูอย่างปีกที่ชื่ออับเดเอลซาซูลีนะฮะนี่ก็เล่นอยู่กับเรเบติสครับผมแล้วก็เป็นตัวหลักของทีมนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีเอเลชอาโคมัชครับผมกองหน้าจากบียาร์เรอัลซึ่งก็เป็นตัวจริงเหมือนกันครับในฤดูกาลที่แล้วนี่ลงเล่นกับบียาร์เรอัลไป สามสิบเอ็ด เกมเลยอาเมียริชาร์ดสันครับกองกลางตัวรับจากสโมสรแดรงฮะในฝรั่งเศสโอ้โหนี่จัดมานี่ไม่ได้กระจอกเลยนะสำหรับโมร็อกโกครับแล้วผู้รักษาประตูครับก็เอาตัวเก่าวัยสามสิบห้าปีอย่างมูนีเอียนะครับผมมาเป็นตัวประสบการณ์ให้กับน้องๆด้วยฮะคือมีการผสมผสานกันระหว่างตัวผู้เล่นที่อายุเกินนะครับผมที่มีประสบการณ์ในตำแหน่งที่มันจำเป็นครับกับนักเตะที่อายุไม่เกินยี่สิบสามปีเล่นอยู่ในทีมใหญ่ๆเยอะมากครับโมร็อกโกชุดนี้บอกเลยนะผมพูดเลยไม่ธรรมดาฮะคราวนี้ข้ามมาดูทางฝั่งของสหรัฐอเมริกากันบ้างนะครับผมชุดนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายแต่มาตรฐานพวกเขาก็ยังผ่านเข้ารอบได้อยู่นะครับผมตัวผู้เล่นที่พอจะโดดเด่นหน่อยในความรู้สึกของผมนะครับก็จะมีนักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับผมที่อยู่ในโควต้าอายุน้อยกว่านะฮะก็คือเควินเปเรเดสครับอันนี้กองหน้าจากโบฟบวกอาจจะได้เห็นกันบ้างนะสำหรับคอบอลเยอรมันนอกนั้นที่เหลือส่วนมากครับก็จะเป็นนักเตะที่มาจากลีกดัชนะฮะแล้วก็ในลีกในประเทศของตัวเองนะครับอย่างตัวที่อายุเกินครับก็จะเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟวัยสามสิบเอ็ดปีครับอย่างวอลเกอร์ซิมเมอร์มันนะฮะผมเล่นอยู่กับทางด้านของสโมสรเนชวิลล์อันนี้นี่เขาไม่เคยเล่นนอกลีกประเทศตัวเองเลยนะเล่นอยู่ในลีกสหรัฐอเมริกามาตลอดเลยอ๋อแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งครับที่เล่นอยู่ในลีกเยอรมันครับก็คือกองกลางอย่างแมกซิมิเลียนดีเอสนะครับเป็นกองกลางตัวรับจากกอยเทอร์เฟิร์สนะฮะในวัยยี่สิบสองปีซึ่งถ้าถามว่าเล่นกับอ่ากอยเทอร์เฟิร์สโดดเด่นไหมฤดูกาลก่อนอาจจะลงเล่นเยอะแต่ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรนะครับผมหนึ่งหนึ่งตัวที่ผมว่าน่าสนใจครับคือตัวนักเตะอายุเกินวัยยี่สิบห้าปีอย่างจอร์เจมิไฮโลวิชนะครับผมอันนี้ชื่อเหมือนพวกอ่ารัสเซียสโลวาเกียอะไรอย่างงี้นะแต่เป็นนักเตะสหรัฐนะครับเล่นอยู่กับโคโลราโดราปิดนะฮะก็มา เล่นในครั้งนี้โดยโควต้าอายุเกินนะครับผมเป็นนักเตะวัย ยี่สิบห้า ปีนะฮะซึ่งเล่นในตำแหน่งกองกลาง playmaker ตัวนี้เล่นดีน่าสนใจครับแต่ถ้าเกิดมองโดยภาพรวมจริงๆนะส่วนตัวผมก็ยังมองว่าโมร็อกโกเนี่ยดูแล้วพวกเขาจัดเต็มกว่าครับแล้วก็รูปแบบการเล่นครับถ้าดูจากรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาต้องยอมรับครับว่าโมร็อกโกเป็นทีมที่เกมรุกดุดันมากกว่านะครับผมแล้วก็จีจาร์ดมากกว่าด้วยอเมริกาเองครับผมเจอของยากแค่แมตช์เดียวคือแมตช์ที่แพ้ฝรั่งเศสตอนนั้นเปิดสนามนะครับหลังจากนั้นเจอนิวซีแลนด์กับกินีผมถือว่าง่ายนะคือโมร็อกโกดูแล้วเนี่ยเจออาร์เจนเจอยูเครนเจอเอ่อทางด้านของอิรักครับมีแต่ของยากมากกว่าอเมริกาทั้งนั้นครับแต่พวกเขาก็ผ่านมาได้อันนี้ถือว่าแข็งนะฮะแข็งกว่าก็คือในรอบแบ่งกลุ่มโมร็อกโกเจอของนักยากกว่านั่นเองแล้วผมดูแล้วนะเออทางด้านของอเมริกาเองนะครับกองหลังเองก็ยังไม่ได้ชัวร์สักเท่าไหร่ดูแลเสียประตูง่ายครับกองหลังยังหลวมๆอยู่ผมว่าวันนี้เจออย่างโมร็อกโกครับซึ่งเกมรุกเนี่ยเป็นตัวที่เล่นอยู่ในทีมดังลีกหลักๆทั้งนั้นนะครับและเป็นตัวหลักด้วยผมว่าอเมริกาวันนี้สู้ยากนะอาจจะสู้ได้แหละแต่ว่าถึงที่สุดครับบั้นปลายของเกมผมว่าโมร็อกโกยังน่าจะทำได้ดีกว่าถ้าไม่ผิดพลาดอะไรจริงๆนะผมว่าวันนี้ยังไงเนี่ยทางฝั่งของอ่าทีมจากกาลทวีปน่าจะผ่านด้านของอเมริกาไปได้นะครับด้วยศักยภาพตัวผู้เล่นแบบนี้นะผมว่าโมร็อกโกดูดีกว่าครับซึ่งอัตราต่อรองครับผมวันนี้ก็เปิดมาตามคาดนะครับผมทางด้านโมร็อกโกเนี่ยต่ออยู่ที่ปอปอครับผมว่าเฉือนได้นะก็ลุ้นเสียครึ่งกินเต็มครับดูแล้วเนี่ยการลงทุนมีความเสี่ยงนะฮะยังไงก็ต้องเสี่ยงวันนี้ผมขอเสี่ยงไปทางโมร็อกโกแล้วกันผมว่าวันนี้เก้าสิบนาทีเต็มน่าจะเคลียร์ได้ไม่ต้องต่อเวลาอะไรนะครับคู่นี้เชียร์โมร็อกโกครับสกอร์ที่คาดเนี่ยผมว่าน่าจะมีการยิงประตูได้ทั้งสองฝ่ายนะครับสกอร์สูงน่าจะเข้าด้วยแหละเออคู่นี้ผมฝากไว้สองบินเลยดีกว่านะผมว่าโมร็อกโกจะเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้นต่อโมร็อกโกหนึ่งบินแล้วก็ตามด้วยสกอร์สูงอีกหนึ่งบินนะครับสำหรับคู่แรกส่วนคู่ที่สองครับผมต่อเนื่องกันเลยเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับทีมชาติญี่ปุ่นกับทีมชาติสเปนนะฮะก็ตัวแทนจากเอเชียของเรานะครับผมมีผลงานในรายการนี้ที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับพวกเขาเนี่ยเข้ารอบมาในฐานะแชมป์กลุ่มนะครับชนะรวดสามเกมเลยครับเป็นแชมป์กลุ่มดีแบบไม่เสียประตูแม้แต่เกมเดียวครับญี่ปุ่นนี่เอาชนะปารากวัย ห้าศูนย์ ครับเฉือนมาลี หนึ่งศูนย์ แล้วก็แมตช์สุดท้ายเนี่ยเฉือนอิสราเอลมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับฟอร์มดีจัดเลยฮะส่วนทางฝั่งสเปนนี่ยังถือว่าขลุกขลักนะเพราะว่าในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยมีแพ้ด้วยนะครับพวกเขาเนี่ยเข้ารอบในฐานะรองแชมป์ของกลุ่ม ซี ครับชนะสองเกมแล้วก็แพ้หนึ่งเกมครับชนะในสองเกมแรกคือชนะอุซเบย์ สองหนึ่ง ชนะโดมินิกัน สามหนึ่ง ครับปิดท้ายด้วยแพ้อียิปต์เป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับซึ่งอียิปต์ก็เข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มไปนะฮะในกลุ่มนี้ทางด้านสเปนกับญี่ปุ่นเนี่ยเคยเจอกันในฟุตบอลโอลิมปิกมาแล้วนะครับก็คือฟุตบอลโอลิมปิกครั้งก่อนนู่นนะครับผม ซึ่งเจอกันในรอบเซมิไฟนอลหรือว่ารอบรองชนะเลิศนะครับ ครั้งนั้นนะครับเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์นะฮะ แล้วก็ต่อเวลาพิเศษเนี่ยเป็นสเปนเอาชนะไปได้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากมาโกอาเซนซิโอนะฮะผมเด็กเก่าเรอัลมาดริดนั่นเอง ปัจจุบันนี้ไปเล่นอยู่กับเปแอสเชนะฮะ แต่ครั้งนี้เจ้าตัวไม่ได้มานะครับผมไม่ได้ใช้โควต้านักเตะเกินกับมาโกอาเซนซิโอนะฮะอ่ะไหนๆพูดถึงนักเตะแล้วขอมาส่องอ่านักเตะของทางฝั่งสเปนก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่าเอาใครมาบ้างนะฮะในครั้งนี้ครับส่วนใหญ่นักเตะหลายๆคนครับก็เป็นผู้เล่นที่เล่นอยู่ในลีกภายในประเทศอยู่แล้วนะครับก็ลีกสเปนเขาแข่งอยู่แล้วนี่เนาะแล้วก็มีเด็กน้อยที่น่าจับตามองหลายตัวเลยทีเดียวนะครับตัวแรกนะฮะที่ผมขอพูดถึงก่อนเลยก็คือซามูโอโมโรดิออนนะครับผมซึ่งเล่นอยู่จริงๆแล้วเนี่ยต้นสังกัดคือไอมาดริดนะฮะแต่ว่าปล่อยยืมไปเล่นอยู่กับอาราเบสเมื่อฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ผลงานยอดเยี่ยมมากๆเป็นตัวหลักให้กับอาราเบสยิงไปแปดลูกเลยนะครับผมในลาลีกานอกจากนี้ก็ยังมีอาเบลรุยส์ครับผมกองหน้าจอมถล่มประตูครับจากบราก้าซึ่งปัจจุบันนี้ครับ confirm แล้วว่าย้ายจากบราก้ามาอยู่กับกิโรนาในลาลิก้าลีกสเปนไปที่เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็เล่นดีอนาคตไกลไอมาโอรอสครับผมตัวรุกจากโอซาซูน่าฮะอันนี้ก็เป็นตัวหลักของทีมซึ่งนอกจากเกมรุกแล้วนะครับผมในส่วนของกองกลางแล้วก็เกมรับก็ยังโดดเด่นครับอเล็กซ์ไบเอน่าครับนี่นะฮะนักเตะวัย ยี่สิบสาม ปีครับกองกลางตัวรับจากบียาร์เรอัลอันนี้เป็นตัวหลักของทีมเลยครับแล้วก็ยังมีทางด้านของเฟอร์มินโลเปสนะครับผมกองกลางเด็กปั้นครับจากบาร์เซโลนาอีกหนึ่งตัวด้วยแหมจริงๆก็แอบเสียดายนะไม่เห็นเลอมินยามาลนะครับผมในโอลิมปิกชุดนี้นะครับจริงๆอายุมันได้ด้วยนะแต่ว่าก็คงอยากให้พักนะฮะหลังจากที่เล่นลุยในศึกฟุตบอลยูโรไปคราวนี้มาดูทางฝั่งญี่ปุ่นดีกว่านะครับตัวแทนเอเชียของเรานะครับชุดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาผลงานยอดเยี่ยมมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทีมด้วยนะครับนอกเหนือจากสเปนครับที่ไม่ใช้โควต้านักเตะอายุเกินเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับนักเตะส่วนใหญ่ของญี่ปุ่นที่อายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีอย่าคิดนะครับว่าเล่นอยู่แต่ลีกในประเทศครับจริงครับเล่นอยู่ในลีกประเทศก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่ครับมาจากลีกนอกครับซึ่งก็จะเป็นลีกดัชกับลีกของเบลเยียมนะฮะซะเยอะอย่างแผงกลางรับคู่ครับที่เล่นได้ดีแล้วก็น่าชื่นชมมากๆนะครับอย่างริฮิโตะยามาโมโตะนะครับผมจับคู่กับทางด้านของโจเอลฟูจิตะอันนี้เป็นลูกครึ่งผิวสีด้วยนะครับสองตัวนี้ก็เป็นกองกลางตัวรับที่มาจากสโมสรเดียวกันก็คือเซนทรีดองนะครับในเบลเยียมนอกจากนี้ครับก็ยังมีทางด้านของชุนสเกะมิโตะนะครับผมปีกตัวจี๊ดจากสโมสรสปาร์ตารอตเทอร์ดัมในเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งเล่นเป็นตัวหลักของทีมนะไม่ได้ไปเป็นนักเตะสำรองของทีมแต่อย่างใดนะผมบอกไว้ก่อนเลยและที่เห็นจะสะดุดตามากที่สุดครับน่าจะเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับอย่างเลโอโคคุโบะนะครับผมเป็นลูกครึ่งผิวสีแน่ๆแหละตัวสูงใหญ่เลยนะครับผมอารมณ์แบบนักเตะแอฟริกายังไงอย่างนั้นเจ้าตัวก็เล่นอยู่กับสโมสรเซนทรีดองด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันก็ปล่อยยืมไปให้กับเบนฟิก้าบีอยู่ซึ่งแน่นอนครับเท่าที่พูดมาญี่ปุ่นชุดนี้ไม่ธรรมดานะครับผมแต่ละตัวเนี่ยที่เล่นอยู่ใน อาจจะเป็นทีมระดับรองในยุโรปครับแต่ก็ถือว่าไปเป็นตัวหลักมีโอกาสได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะไม่ได้ไปนั่งจนก้นด้านอะไรแบบนั้นแล้วถ้าดูจากวิธีการเล่นด้วยทีมเวิร์กต่างๆครับผมพูดเลยว่าสเปนวันนี้ไม่ได้เจองานง่ายเลยแม้แต่น้อยนะครับผมยิ่งผลงานสเปนในรอบแบ่งกลุ่มเองก็ไม่ได้ว่าดีอะไรมากมายด้วยแล้วพอเจอบอลที่บี้หนักๆเข้าอย่างแมตช์สุดท้ายของกลุ่มนะครับผมไปเจอกับอียิปต์ครับพอเจอบี้หนักๆเข้าเนี่ยก็ไปไม่เป็นเหมือนกันแล้วผมสังเกตสเปนนะครับผมเกมรับมักจะมีปัญหาครับเกมรุกยังดีครับที่ทำประตูคู่แข่งได้เรื่อยๆแต่เกมรับมีปัญหาขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเกมรุกอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากนะยกเว้นเกมแรกที่กดปารากวัยไป ห้าศูนย์ เพราะว่าปารากวัยเนี่ยโดนใบแดงเร็วนะครับแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าเกมรับของญี่ปุ่นเนี่ยทำได้ดีมากๆแม้กระทั่งในหลายๆเกมที่พวกเขาเนี่ยอาจจะครองบอลเป็นรองคู่แข่งครับแต่ว่าก็เขาเรียกว่าเหนียวแน่นอ่ะอืมไม่มีโอกาสที่ให้คู่แข่งเนี่ยได้มีโอกาสทำประตูได้แบบจะๆเลยนะครับทำให้ปัจจุบันยังคงคลีนชีทอยู่วันนี้สู้กับสเปนผมว่าสู้ได้ผมว่าญี่ปุ่นสู้ได้เลยนะแล้วอยากจะบอกว่าสเปนต้องระวังให้ดีนะครับเกมสวนกลับญี่ปุ่นขึ้นมาแต่ละทีนะฮะถ้าได้จบเมื่อไหร่เนี่ยมีหวาดเสียวตลอดนะครับผมอัตราต่อรองวันนี้ต่อแบบสูสีมากเลยนะสำหรับโต๊ะเมืองนอกนะครับเขามองว่าไม่แตกต่างกันเยอะสเปนต่ออยู่ที่ปอปอครับผมชอบญี่ปุ่นครับคู่นี้ผมพูดเลยนะฮะผมว่าสเปนบอลเนี่ยเล่นเคาะกันช้านะครับผมไม่ค่อยไม่ได้แบบว่าโดดเด่นอะไรมากมายอ่ะดูแล้วญี่ปุ่นดุดันกว่านะครับผมว่ามีโอกาสสูงไม่น้อยนะที่ญี่ปุ่นอาจจะเช็คบิลได้ในเก้าสิบนาทีอันนี้ผมพูดตรงๆครับอาจจะจบแค่เก้าสิบนาทีนะครับแต่ อย่างน้อยๆที่สุดผมว่าญี่ปุ่นไม่น่าแพ้ในเก้าสิบนาทีเอาอย่างนี้ละกันนะฮะถ้าเปิดมาสเปนต่อผมขอรองญี่ปุ่นละกันนะครับคู่นี้ก็จัดไปนะครับเชียร์ทางฝั่งทีมแดนอาทิตย์อุทัยนะฮะราคารองปอปอครับ ถัดมาคู่ที่สามครับมาดูรอบเที่ยงคืนตรงกันบ้างนะฮะทีมชาติอียิปต์ครับจะเจอกับทีมชาติปารากวัยนะครับผมซึ่งอียิปต์ครับอย่างที่บอกไปพวกเขาผลงานดีนะฮะในรอบแบ่งกลุ่มนะครับอยู่กลุ่ม C ร่วมกลุ่มกับสเปนนะครับแต่พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะสเปนในแมตช์สุดท้ายนะครับแล้วก็คว้าแชมป์กลุ่มมาได้นะครับสามนัดเนี่ยมีเจ็ดคะแนนจากการชนะสองเสมอหนึ่งครับเปิดสนามเนี่ยเสมอโดมินิกัน ศูนย์ศูนย์ ครับหลังจากนั้นชนะรวดให้กับอุซเบกิสถานแล้วก็สเปนนะฮะก็ชนะอุซเบย์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยชนะสเปนไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับขณะที่ปารากวัยครับก็ต้องบอกว่าโกงความตายเหมือนกันครับหลังจากที่แมตช์แรกครับแพ้ญี่ปุ่นแบบหมดรูปหมดสภาพศูนย์ต่อห้าผมนั่งดูอยู่ด้วยนะเออหลังจากนั้นครับก็มาพลิกสถานการณ์ครับผมเอาชนะคู่แข่งอีกสองทีมได้นะครับก็คือชนะอิสราเอล สี่สอง ตามด้วยเฉือนมาลีไปในแมตช์สุดท้ายหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็เข้าสู่ รอบนี้มาได้ในฐานะรองแชมป์กลุ่ม ดี นะฮะรองจากญี่ปุ่นมาทีมหนึ่งครับนี่ทีมรองแชมป์นี่ประตูติดลบนะยิงห้าเสียเจ็ดนะเออก็ตลกดีเหมือนกันครับการเจอกันของทั้งคู่ครับในรายการโอลิมปิกเป็นครั้งแรกด้วยนะครับผมวันนี้จะเป็นการเจอกันครั้งแรกนะยังไม่เคยเจอกันมาก่อนคราวนี้มาดูการจัดทัพนะครับผมของทั้งสองทีมกันหน่อยดีกว่านะฮะความพร้อมโอลิมปิกในครั้งนี้เป็นยังไงครับทางฝั่งของอียิปต์นะครับผมนักเตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะใช้คำว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันมันมีบางคนเนาะคือเอาว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับของนักเตะอียิปต์ชุดนี้เล่นอยู่ในลีกประเทศตัวเองแทบจะทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งหลักๆก็จะมาจากสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างซามาเล็กนั่นแหละเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวที่น่าสนใจนะคือตัวอายุเกินครับที่ชื่อว่าซีโซ่ครับในวัย ยี่สิบแปด ปีอันนี้เป็นกองกลางตัวรุกจากซามาเล็กอยากจะบอกว่านี่เป็นระดับซุปตาของลีกเลยนะฮะเล่นดีมากครับและเจ้าตัวเองเนี่ยก็เป็นตัวหลักในทีมชาติอียิปต์ชุดใหญ่ด้วยนะฮะนอกจากนี้แล้วครับก็ยังมีนักเตะอายุเกินอีกหนึ่งรายที่เราคุ้นตาคุ้นหูกันอย่างดีครับก็คือโมเมดเอลนีนี่นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยหมดสัญญากับอาร์เซนอลแล้วก็ย้ายไปอยู่กับอัลจาซีราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปเล่นอยู่ใน ยู เอ อี ละเจ้าตัวก็ติดทีมชุดนี้มาด้วยนะครับผมเอาจริงๆอียิปต์เนี่ย ข้อมูลอาจจะน้อยอย่างสักนิดนึงนะเพราะว่านักเตะส่วนใหญ่ครับค้าแข้งในลีกในประเทศนะฮะผมมันเลยหาข้อมูลยากซะเหลือเกินครับแต่เท่าที่ดูแล้วนะฮะดูจากตัวเลขสถิติการลงสนามพวกเขาเป็นนักเตะตัวหลักของทีมทุกตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของเขาเรียกว่าประสบการณ์ในสนามเนี่ยยังไงก็มีกันสูงทุกคนอยู่แล้วแต่ถ้าคิดว่าข้อมูลของนักเตะอียิปต์หายากแล้วครับมาเจอของปารากวัยไปผมปวดหัวหนักกว่าเดิมเลยนะฮะเออแต่มันยังมีตัวที่อายุเกินที่น่าสนใจครับก็คือเซนเตอร์ฮาล์ฟมากประสบการณ์ไปสามสิบสองปีอย่างฟาเบียนบาบูเอนานะฮะปัจจุบันเล่นอยู่ที่สโมสรดินาโมมอสโกอาจจะคุ้นหูคุ้นชื่อคุ้นตากันสักหน่อยเพราะว่าเคยเล่นอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดใน Premier League มาแล้วนะครับนอกจากนี้ยังมีตัวที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับคือกองหน้าอย่างฮูริโอเอนซีโซนะฮะที่อยู่กับสโมสรไบรตันในปัจจุบันนี้เองนะครับผมผลงานโดดเด่นมากๆใครดูฟุตบอล Premier League ยังไงต้องรู้จักตัวนี้แน่นอนนะฮะจี๊ดจ๊าดครับส่วนที่เหลือครับก็จะเป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในลีกทางฝั่งของทวีปอเมริกานะครับลีกในในประเทศตัวเองบ้างลีกอเมริกาบ้างลีกอาร์เจนตินาบ้างอะไรพวกนี้นะฮะผมอาจจะไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายยังไงต้องขออภัยด้วยแล้วกันอ่ะแต่อีกหนึ่งตัวครับก็คือที่ที่ที่เป็นโควต้านักเตะอายุเกินนะก็คือผู้รักษาประตูครับเป็นโรเบโต เฟอร์นันเดสครับในวัยสามสิบหกปีนะฮะเล่นอยู่กับโบตาโฟโกครับในบราซิลนะครับผมเป็นตัวโกสำรองทีมนะฮะแต่ก็ติดทีมชุดนี้มาในฐานะผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับผมดูแล้วเนี่ยปารากวัยก็เน้นเรื่องนักเตะประสบการณ์เหมือนกันนะในส่วนของโควต้าสามคนนะครับเอามาประคองรุ่นน้องซึ่งรุ่นน้องส่วนใหญ่ๆส่วนใหญ่เลยก็จะเล่นอยู่ในลีกทางฝั่งอเมริกาซะเยอะนะครับคือปารากวัยชุดนี้ที่ดูแล้วโดดเด่นจริงๆก็คงเป็นทางด้านของฮูริโอเอนซีโซนั่นแหละที่เราคุ้นหูคุ้นตาแล้วเราก็ได้เห็นเขาเล่นในไบรตันนะครับผมแต่แค่ตัวเดียวเนี่ยบอกตรงมันก็คงยังไม่สามารถเปลี่ยนทีมได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับผมการเจออียิปต์รอบนี้นะถ้าดูฟอร์มของอียิปต์แล้วแหมซีซาร์มากนะชนะสเปนแมตช์สุดท้ายด้วยนะครับแล้วพอดูฟอร์มปารากวัยครับเห็นแพ้ญี่ปุ่นมาผมก็อืมจะไหวหรือเปล่านะ ศักยภาพทีมในครั้งนี้ครับค่อนข้างจะสูสีกันเลยนะครับอียิปต์เองก็มีตัวเก่าผสมกับตัวจี๊ดจ๊าดนะครับปารากวัยก็เช่นกันนะฮะวันนี้เลยราคาออกมาเนี่ยค่อนข้างจะสูสีครับเปิดมาเสมอในเสมอกันปารากวัยอาจจะขบขบเรื่องอ่าค่าน้ำอยู่เล็กน้อยนะครับคู่นี้บอกตรงว่าอยู่ที่ชอบครับเชียร์ยากมากๆเลยนะฮะแต่ผมดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าอียิปต์ยังมีความชัวร์มากกว่าปารากวัยนะแต่ปารากวัยก็แหมไม่รู้สิเกรดฟุตบอลอเมริกาใต้ก็อาจจะดีกว่าทางฝั่งแอฟริกาหรือเปล่านะ อืมเอาเป็นว่าอย่างนี้คู่นี้เอาที่ชอบแล้วกันแต่ถ้าถามใจผมผมชอบอียิปต์นะผมยังมองว่าผลงานในสามแมตช์ที่ผ่านมาในรอบแบ่งกลุ่มดูแล้วมันน่าเชื่อถือมากกว่านะครับปารากวัยเองเนี่ยเกมรับดูแล้วยังมีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับผมอียิปต์วันนี้น่าจะน่าจะพอสู้กับปารากวัยได้นะแล้วดูแล้วเนี่ยน่าจะยิงกันยากด้วยแหละเพราะทั้งสองทีมเองก็ไม่ค่อยคมด้วยกันทั้งคู่นะครับวันนี้จัดไปครับผมให้อยู่รองอียิปต์แล้วกันเนาะในราคาเสมอนะครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีผลสกอร์จบในเก้าสิบนาทีหรือเปล่านะแต่ได้คาดการณ์ผมว่าน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันแบบสกอร์ต่ำนะครับไม่ ศูนย์ศูนย์ ก็ หนึ่งหนึ่ง ประมาณนี้ละกันนะครับ และคู่สุดท้ายรอบดึกครับเวลาตีสองตรงคู่นี้ผมขอยกให้เป็นคู่เอกประจำคืนนี้เลยนะครับผมก็คือฝรั่งเศสเจ้าภาพครับจะเจอกับทีมชาติอาร์เจนตินานะฮะ อื้อหือแหมเจอกันผิดที่ผิดเวลาหรือเปล่าเจอกันเร็วไปอะรอบ quarter final เองนะครับทางฝั่งฝรั่งเศสเนี่ยพวกเขาผ่านเข้ารอบมาได้นะครับจากการเป็นแชมป์ของกลุ่ม เอ ครับผลงานคล้ายๆญี่ปุ่นนะชนะรวดสามเกมแบบไม่เสียประตูแม้แต่เกมเดียวนะครับก็ชนะอเมริกา สามศูนย์ ชนะกีนี หนึ่งศูนย์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยถล่มนิวซีแลนด์ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับผมส่วนฝั่งของอาร์เจนตินานะครับก็อย่างที่ทราบกันครับเป็นรองแชมป์กลุ่ม บี นะเป็นรองทางด้านของโมร็อกโกอยู่นะครับอาร์เจนตินาเนี่ยชนะสองแพ้หนึ่งครับเปิดมาด้วยการแพ้โมร็อกโก หนึ่งสอง หลังจากนั้นก็ชนะรวดนะครับชนะอิรัก สามหนึ่ง แล้วก็ชนะยูเครนนะฮะสองประตูต่อศูนย์นะครับคือจากการที่เข้ารอบเป็นรองแชมป์กลุ่มอะทำให้วันนี้เจอของแข็งเลยอะอาร์เจนอะอืมแล้วก็ถ้าพูดถึงในระดับโอลิมปิกครับครั้งนี้ก็จะเป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งสองทีมด้วยนะครับวันนี้เตะกันที่กรุงบอกโดนะเออสนามจะได้จุได้เยอะหน่อยนะครับผมเจ้าภาพเตะกันทีครับสนามจุ สี่หมื่น กว่าคนเลยคราวนี้มาดูสภาพความพร้อมซะหน่อยดีกว่านะครับผมทั้งฝั่งเจ้าภาพฝรั่งเศสนะครับนักเตะหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคุ้นชื่อคุ้นตาสักเท่าไหร่ครับยกเว้นไอตัวที่เป็นโควต้าอายุเกินนะครับผมอย่างอเล็กซานเดรลากาเซตนะครับผมนี่กองหน้านะฮะจากโอลิมปิกลียงวัยสามสิบสามปีมาประคองรุ่นน้องด้วยนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับตัวจี๊ดครับย้ายจากทางด้านของคริสตัลพาเลซไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเรียบร้อยแล้วได้ค่าตัวห้าสิบสามล้านยูโรอันนี้ official แล้วนะครับก็คือทางด้านของมิเชลโอลิเซ่นะครับผมตัวนี้เล่นดีจัดนะนอกจากนี้แล้วครับก็ยังมีโควต้าอายุเกินอีกก็คือทางด้านของชองฟิลิเป้มาเตต้านะครับ ในกองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีของคริสตัลพาเลซโอ้ตัวนี้เราก็คุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างดีครับผมโลอิกบาเด้ครับเซนเตอร์ฮาฟจากเซบีย่ามานูโคเน่กองกลางตัวรับจากโบรุเซียมึนเช่นกรัดบัตแล้วก็มีทางด้านของเอนโซมิลอสนะครับผมตัวนี้ผมชอบมากเลยปีกตัวจี๊ดจากสตุตการ์ดครับฤดูกาลล่าสุดนี้เล่นดีมากนะฮะตัวนี้คือโควต้าอ่าไม่ใช่โควต้าอายุเกินนะนักเตะอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมีอายุเกินแค่ทางด้านของมาเตต้าแล้วก็ลาคาเซตเพียงแค่เท่านั้นเองแต่ในฝรั่งเศสชุดนี้ครับผมชอบอยู่ตำแหน่งหนึ่งก็คือผู้รักษาประตูนะครับผมกิยอมเรเตสนะครับผมเป็นผู้รักษาประตูวัยสิบเก้าปีฮะจากตูลูสอาจจะดูไม่ไม่ไม่รู้จักอะซึ่งแน่นอนแหละหลายคนก็ไม่รู้จักครับแต่ว่านี่คือผู้รักษาประตูตัวหลักของทางด้านตูลูสนะครับลองคิดดูว่าในตำแหน่งนี้นะเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากครับแต่ว่าได้รับความไว้วางใจครับให้เป็นตัวหลักทั้งในทีมชาติแล้วก็ในระดับสโมสรครับด้วยวัยเป็นแค่สิบเก้าปีเท่านั้นก็เดี๋ยวมาดูครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนตัวนี้อนาคตไกลแน่นอนและที่พูดถึงไม่ได้ครับสุดท้ายนี้ครับคือโค้ชของทีมชุดนี้ครับเทอรี่อองรีนะครับผมในวัย สี่สิบหก ปีนะครับผมเป็นโค้ชทีมชาติฝรั่งเศสนะฮะในชุดลุยโอลิมปิกในครั้งนี้ด้วยนะครับผมต้องดูว่าผลงานจะเข้าตาหรือเปล่านะครับเผื่อได้ไปคุมทีมระดับสโมสรใหญ่ๆนะอาจจะเป็นบันไดต่อยอดได้ซึ่งเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าทางด้านฝรั่งเศสก็ถือว่าจัดชุดใหญ่พอสมควรเลยนะครับเนี่ยคือขาดแค่เอ็มบัปเป้ถ้าเอามานี่ก็ถือว่าแบบใหญ่สุดแล้วอ่ะน้องๆทีมชาติละขณะที่ทีมชาติอาร์เจนตินาครับต้องยอมรับว่าการมาโอลิมปิกในครั้งนี้พวกเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ชุดใหญ่เท่าที่ควรนะรวมถึงนักเตะโควต้าอายุเกินด้วยนะครับผมซึ่งแน่นอนแหละก็เพิ่งจะได้แชมป์โลกมาแถมได้ แชมป์โคปามาอีกนะครับผมนักเตะหลายๆคนคงอยากจะพักนะครับครั้งนี้เนี่ยก็เลยมีตัวที่แบบเป็นสตาร์ดังมาแค่ไม่กี่ตัวครับก็จะมีทางด้านของยูเลนอาวาเรสครับกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็จะมีนักเตะระดับตำนานนะครับผมของทีมนะครับผมในวัยคุณน้าได้แล้วนะสามสิบหกปีก็คือนิโคลัสโอตาเมนดี้นะครับผมเป็นเซนเตอร์ฮาฟจากเบนฟิก้านะฮะก็ติดทีมอาร์เจนตินาชุดนี้มาประคองน้องๆด้วยรวมถึงผู้รักษาประตูจอมเก่าวัยสามสิบสองปีครับอย่างเจโรนิโม รอลลี่นะครับจาก อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมนะฮะอันนี้ก็อดีตเนี่ยโลดแล่นอยู่ในทีมระดับสโมสรบิ๊กๆของยุโรปมาอย่างโชคโชนเลยส่วนที่เหลือครับก็จะเป็นนักเตะระดับดาวรุ่งที่เล่นอยู่ในลีกภายในประเทศแทบจะทั้งหมดนะครับยกเว้นแค่บางตัวนะอย่างกิเยกิเยเลโนซิเมโอเน่อันนี้เล่นอยู่ในแอตเลติโกมาดริดนะครับผมซึ่งก็ไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้วด้วยนะโดนปล่อยยืมให้กับอาราเบสด้วยซ้ำไปซึ่งนอกจากนี้ครับจะมีอีกหนึ่งตัวที่น่าจับตามองมากๆครับก็คือหมายเลขสิบของทีมครับเตียโก้อัลมาด้านะฮะอันนี้นักเตะวัยยี่สิบสามปีด้วยนะครับผมปัจจุบันเนี่ยเล่นอยู่กับโบตาโฟโกในลีกบราซิลเพิ่งจะย้ายจากแอตแลนตานะฮะในลีกของเมเจอร์ลีกอเมริกาไปได้ค่าตัวสูงถึงสิบ เก้าจุดห้า ล้านยูโรเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เล่นดีมากนะ แล้วก็น่าจับตามองครับว่าอาจจะได้ย้ายไปอยู่กับทีมใหญ่ในยุโรปนะครับ หลังจากจบรายการนี้ เพราะว่าผลงานโดดเด่นซะเหลือเกิน แต่อย่างไรก็ตามนะครับผม การที่อาร์เจนตินาเนี่ยพลาดท่าครับ ทำได้เพียงแค่รองแชมป์กลุ่ม จนต้องมาเจอกับฝรั่งเศสเจ้าภาพในครั้งนี้เนี่ยดูแล้วมันเร็วเกินไปหน่อยนะครับ แล้วดูจากฟอร์มของฝรั่งเศสเองเนี่ยค่อนข้างจะมีความเขาเรียกว่าเสมอต้นเสมอปลายมากกว่าอาร์เจนตินาพอสมควรนะฮะ ถ้าดูฟอร์มอาร์เจนตินาเองเนี่ยเกมรุกถือว่าใช้ได้ครับ แต่เกมรับค่อนข้างจะยังมีปัญหาพอสมควร เวลาเจอทีมที่แบบว่าเขาเรียกว่าใช้ลักษณะทางกายภาพเข้าบี้เข้าแบบเข้าเข้า pressing นะครับ ก็ยังมีอาการไม่นิ่งออกมาให้ได้เห็นเยอะหลายหลายตำแหน่งหลายหลายจังหวะเลยนะครับ แล้ววันนี้ต้องมาเจอฝรั่งเศสครับผมที่มีกองเชียร์หนุนหลังมากกว่า สี่หมื่น คนแน่ๆแหละ วันนี้เตะในรังเหย้าที่บอกโตนะครับ ผมว่ามันไม่น่าจะง่ายเลย ที่อาร์เจนตินาชุดนี้ที่จัดมาแค่นี้จะผ่านฝรั่งเศสนะครับ เจ้าภาพไปได้ ผมว่าฝรั่งเศสยังไงเนี่ยผ่านแน่ๆ แต่อยู่ที่ว่าจะผ่านใน เก้าสิบ นาที หรือว่าจะต้องเหนื่อยต่อในช่วง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที หรือโดนจุดโทษหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าในมุมของการลงทุนแน่นอนเรามองแค่ เก้าสิบ นาทีถูกไหมอัตราต่อรองเปิดมานะครับ ฝรั่งเศสต่ออยู่ที่ครึ่งลูก ส่วนตัวผมว่าก็พอไหวอยู่นะ คือยังรู้สึกว่าอาเจนชุดนี้ไม่เท่าไหร่อ่ะ มันตัวมันไม่ค่อยดีอะครับนะผมอ่านว่าฝรั่งเศสเช็คบิลได้ใน เก้าสิบ นาทีแล้วกันนะ ขอแค่หนึ่งเมล็ดเด็ดดวงใจนะครับ ก็น่าจะผ่านได้แล้ว คู่นี้ก็ผมให้อยู่ต่อฝรั่งเศสแบบแบบกำหมัดนิดนึงนะ ก็จัดไปในราคาครึ่งลูกนะครับ สกอร์ที่คาดก็คิดว่าเฉือนไปวิวๆนะครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ประมาณนี้แล้วกันสี่คู่ห้าบินนะครับ วันนี้จัดให้เรียบร้อยสำหรับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านแล้วนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวมารอดูผลกันแล้วกันนะ แต่ตัวที่เด็ดของผมเนี่ย ไลน์ แอด แอปบอมไปสแปดวันนี้ให้แน่นอนนะครับ ยังไงทักมาหลังบ้านได้เลยสำหรับท่านที่อยากจะเป็นสมาชิกกับผมนะครับ เพราะนอกจากจะได้ทีเด็ดหลายวันแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะ ว่าได้ร่วมกิจกรรมชิงเงินหมื่นในคลิปทุกวันด้วยนะครับผม อย่างคลิปนี้เองก็เช่นกันนะครับผมกิจกรรมทายผลสกอร์ผมวันนี้นะฮะสามคู่เนาะต้องตัดออกคู่หนึ่งถูกไหมเอาเป็นว่าผมตัดคู่เตะเร็วสุดนะฮะก็คือโมร็อกโกกับอเมริกาออกแล้วกันนะจะได้ ผู้ร่วมสนุกนะครับผมบางท่านอาจจะเลิกงานดึกนะครับผมจะได้ร่วมสนุกกับผมได้นะครับก็เริ่มคู่แรกสี่ทุ่มตรงแล้วกันนะฮะญี่ปุ่นสเปนอียิปต์ปารากวัยแล้วก็ฝรั่งเศสอาร์เจนตินานะครับทายผลสกอร์ครับให้ถูกทั้งสามคู่พร้อมกับติด แฮชแท็ก บูมบอลเต็งให้เรียบร้อยครับทำถูกต้องตามนี้ทายผลสกอร์ถูกนะครับผมถ้าบุคคลทั่วไปรับไปฮะ สามพัน บาทครับแต่ถ้าใครเป็น วี ไอ พี เป็นสมาชิกกับผมอย่างที่ผมบอกไปนะก็จัดไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาทเน้นๆนะฮะส่วนคู่ปลอบใจราคาสองร้อยค่ำคืนนี้ครับแน่นอนครับไปคู่ดึกสุดตีสองเลยฮะฝรั่งเศสกับอาร์เจนตินานะครับผมแต่ทายทั้งทีทายมาสามคู่เลยนะครับแล้วผมนั่งตรวจการบ้านเองนะสำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้คือเรื่องการติดแฮชแท็ก บูมบอลเต็งนะครับผมใครที่ทายถูกแต่ไม่ติดแฮชแท็กอดได้รางวัลนะผมย้ำไว้ตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นก็ติดแฮชแท็กบูมบอลเต็งกันให้ครบถ้วนเรียบร้อยทุกท่านนะครับผมฝากไว้ด้วยสำหรับช่องของบูมบอลเต็งนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวจากนี้ไปผมทำคลิปยาวๆทุกวันถ้าไม่มีอาการป่วยมาแทรกซ้อนอีกนะครับผมน่าจะหมดแล้วล่ะคนอะไรมันจะป่วยได้ตลอดทั้งปีเนาะหลังจากนี้ไปก็ยาวไปจนถึงฟุตบอล Premier League เตะกันเลยนะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับดูบอลกันอย่างมีความสุขแล้วก็ได้กำไรกันทุกคนด้วยนะครับลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ